หนังสือการสร้างสวนทุเรียนมือใหม่สู่มืออาชีพ เล่มนี้ทำมาเป็นเล่มที่ ห้า แล้วนะครับ เล่มนี้นะครับก็คือ สามร้อย บาทรวมส่งโอนจ่ายนะครับ ในรายละเอียดของตัวหนังสือนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู อันนี้ท่านอาจารย์ประโมทร่วมสุขนะครับ อีกส่วนหนึ่งในรายละเอียดหนังสือนะครับ ก็จะมีนะครับสารบัญเดี๋ยวผมจะอันนี้พิมพ์ครั้งที่ห้านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสารบัญกันนะครับ สารบัญเนี่ยก็จะบอกถึงกายวิภาคของทุเรียนสรีระวิทยาทั่วไปของทุเรียน การจัดการธาตุอาหารในทุเรียน เทคนิคการสร้างสวนทุเรียน ระบบการให้น้ำและการให้ปุ๋ยทางน้ำในทุเรียน การโรคและแมลงศัตรูพืชในทุเรียนนะครับ การออกดอกและติดผล การเจริญเติบโตและพัฒนาการของผลทุเรียน การจัดการต้นทุเรียนในระยะวิกฤตต่างๆ การเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การเพิ่มมูลค่าของทุเรียน อนาคตของทุเรียนเป็นอย่างไร ถอดบทเรียนจากเซียนลูกหนามต่างๆเหล่านี้ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า อยากจะให้เกษตรกรที่เป็นชาวสวนหรือที่ต้องการศึกษาเนี่ยได้มีหนังสือเล่มนี้เอาไว้เพื่อเป็นตำราเป็นคัมภีร์ในกระบวนการที่แก้ไขปัญหาต่างๆ ลดปัญหาต่างๆ รวมถึงการแก้ปัญหาด้วยความรู้นะครับ มีระยะวัฏจักรของดอกนะฮะสันฐานของดอกมีอะไรบ้าง เราก็ได้รู้ว่าอันเนี้ยสันฐานของดอกมีอะไรบ้างเนี่ยดอกทุเรียนมีกลีบดงกลีบดอก เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียท่อนำไข่ก้านดอกนะเนี่ยลักษณะต่างๆเหล่านี้การสร้างสวนทุเรียนมือใหม่สู่มืออาชีพครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ครับ